พอดีเรามาที่เมืองสุราบายานะครับ ก็เป็นเมืองใหญ่รองจากจาการ์ตาเลยนะครับ คือเรามาเห็นหลาย ๆ อย่าง เช่น ห้างสรรพสินค้าใหม่ ๆ เนี่ย ก็กลายเป็นห้างร้าง ห้างที่กำลังจะเปิดก็สร้างไม่ได้ แล้วก็ต้องปิดตัวลง มันกลายเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะมองว่า เอ๊ะ ไทยเราด้อยประสิทธิภาพจริงไหม หรือ ประเทศอื่น ๆ ก็ด้อยประสิทธิภาพ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ มุมมองแต่ละมุมมองนะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ย ผมมองว่าสภาวะการฟื้นตัวเนี่ยมีโอกาสมากๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนเนี่ย อย่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ย โอ้โห ผมมองว่าเขาพังค่อนข้างที่จะเยอะมาก จากหลาย ๆ ด้านนะครับ จากการบริหาร จากการเมืองการปกครองเอยอะไรเอยที่อาจจะมองในเรื่องของนโยบายที่มาแก้ไขปัญหาโควิดได้ช้าแล้วก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ ผมมาที่ห้างห้างหนึ่งครับ เขามีโรงแรมด้วย มีลอตเต้มาร์ทด้วย เป็นห้างสรรพสินค้าที่ดูแล้วตอนถ้าเราดูในระบบเนี่ยก็คือมีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ มีคนมารีวิว มี คนให้ rate ที่เป็นดาวแบบดีมากๆ แต่ว่าพอช่วงโควิด ทุกอย่างคือปิดหมด ตายหมด ธุรกิจทุกอย่างแบบไม่เหลืออะไรเลยครับ แต่ ก็กลายเป็น มุมมองที่ว่าอ้าวแล้วต่อไปเนี้ย การลงทุนขนาดเนี้ย ประเทศ อินโดนีเซียจะทำยังไงต่อ ภาคธุรกิจจะทำยังไงต่อ ผมเห็นเขาจัดเหมือนอีเวนท์ที่เหมือนเชิญพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเพื่อที่จะ พยายามฟื้นฟูให้ห้างสรรพสินค้าแห่งเนี้ยคึกคักกลับมาครับ คือถ้าไปมองลอตเต้มาร์ทเนี่ยข้างล่างนี่คือกลายเป็นแบบ ปิดไฟทุกอย่างกลายเป็นทางเดินผ่านที่จอดรถเท่านั้นเอง แต่พอ กลับมาดูในห้าง ตัวห้างเองเนี่ย เขาก็พยายาม เปิดแอร์มีพนักงานมี การจัดบูธต่างๆ นานา แต่ปรากฏว่าตัวร้านเองอะครับ ตัวร้านเองเนี่ยก็ปิดแบบ ปิดจริงจังมากครับ ก็กลายเป็นข้อมูลหนึ่งครับ ว่าอยู่ยากจริง ๆ ครับ กับเศรษฐกิจหลังโควิด ใครมีเงินผมว่า เก็บเงินไว้ดีที่สุดครับ แต่ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกก็กลายเป็นยิ่งทำให้เศรษฐกิจมันแย่ แต่ถ้าดูภาพเนี่ยครับ คือทุกอย่างมันปิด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  เจ๊งหมดอะครับ ก็น่ากลัวพอสมควรครับ ใครตอนนี้ก็บริหารจัดการเงินให้ดีครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ